สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กดีทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ย บี เอ อาร์ สี่ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปเปิดใจคลิปล่าสุดค่ะ หลังจากที่สอบ เจ็ด วิชาสามัญสดๆร้อนๆกับวันแรกนะคะ วันนี้ทำแล้วก็รู้สึกว่ามันมึนๆนะพูดไม่ถูกคือตอนนี้ตีกันหมดแล้วเป็นการสอบที่ทรหดมาก เพราะว่าสอบตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันห้าโมงเลย ส่วนวันนี้นะคะ ข้อที่มั่นใจว่าถูก วิชาภาษาไทยก็จะมั่นใจ มั่นใจข้อที่บอกว่าอะไรใช้จ่ายได้อะไรเกี่ยวกับการใช้จ่ายเป็นสำนวนนะคะต้องตอบนกน้อยทำรังแต่พอตัวข้อนี้มั่นใจนะมั่นใจถามเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็ตอบส่วนเลขข้อเขียนข้อแรกอัตนัยตอบสี่ใช่ไหมคะเพื่อนๆหลายคนตอบงี้หรือเปล่าเพราะว่าออกมาถามหลายๆคนเขาก็ตอบสี่กันหมดแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยส่วนข้อที่ คิดว่าผิดยังไงก็ผิดแน่ๆแล้วก็คือข้อแรกของภาษาไทยเลยลักษณะนามค่ะไปตอบข้าวเป็นข้าวเมล็ดผิดก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าผิดเพราะคิดว่าข้าวที่มันเก็บเกี่ยวไม่น่าเรียกเป็นเมล็ดแต่ที่ตอบที่ต้องตอบให้มันถูกก็คือจอบนะคะเพราะว่าพอออกมาปุ๊บก็เปิดเน็ตกับเพื่อนดูเลยก็คือจอบต้องเรียกเป็นเล่มก็แบบเอิ่ม <laughs> ทำไมถึงเรียกเป็นเล่มอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็ภาษาไทยอีกข้อหนึ่งที่รู้ผิดแน่ที่ถามว่าข้อใดสะกดถูกสะกดผิดทุกคำอะไรสักอย่างไปตอบทศกัณฐ์แต่ที่จริงทศกัณฐ์มันสะกดผิดเพราะว่ามันต้องเป็นหอสันฐานช้อยที่ถูกก็คือช้อยห้านะคะที่เป็นรามสูรอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ จากวิชาที่สอบก็รู้สึกว่าวิชาไหนที่ยากที่สุดก็แน่นอนคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นวิชาที่ไม่ถนัดทำโจทย์มาไม่ค่อยเยอะแล้ว แล้วออกมาเพื่อนบางคนเขาก็บอกว่าง่ายแล้วคือเราก็รู้สึกแบบว่าในใจคือท่องแค่ว่าขอให้มันเกินสามสิบเถอะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกินหรือเปล่าแต่ก็คือตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วอะค่ะก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นไงแต่ก็คือเลขและหลายๆเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องคิดว่าวิชานี้แหละเป็นวิชาที่ยากที่สุดค่ะ ส่วนเพื่อนในห้องสอบนะคะ ทุกคนเหมือนห้องห้องเอ๋ยจะไม่มีใครขาดเลยมั้งก็คือแบบมากันหมดเลยข้างๆก็เป็นพี่นักศึกษานะคะ ไม่มีใครหลับเลยหรือว่ามีไม่รู้เพราะว่าเอ๋ยนั่งหน้าสุดก็เลยไม่ได้มองไปรอบห้องแล้วก็ไม่มีเวลามองด้วยนะคะแต่เวลาวิชาก็คือทำเกือบไม่ทันหมดเลยก็ก็เลยไม่ได้สำรวจรอบห้องเลยว่าเป็นยังไงก็โชคดีค่ะได้สอบโรงเรียนเดียวกันกับเพื่อนอีกสองคนนะคะแต่ก็ไม่ได้นั่งด้วยกันหรอกแต่คือแบบออกมาก็แบบมีพูดคุยว่าตอบอะไรตอบอะไรอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนแรกยังจำได้อยู่แต่ตอนนี้ไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็สุดท้ายหนึ่งคำให้กับการสอบเจ็ดวิชาสามัญในวันนี้นะคะก็คือดวงค่ะดวงล้วนๆค่ะก็คือภาวนาอย่างเดียวก็ขอให้ติดทันตะติดทันตะติดทันตะทีนะคะก็ขอให้ดวงดีๆแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆตอบอะไรกันบ้างก็มาแชร์แลกเปลี่ยนกันได้เนอะ ก็พรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันสู้ตายสู้ตายสู้ตายค่ะบ๊ายบาย